สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้พี่เอกอยู่ในเกม Hyper Evolution เกมที่ว่าด้วยการวิวัฒนาการของเราสิ่งมีชีวิต เริ่มต้นมาทุกสิ่งมีชีวิตนั้นกำเนิดขึ้นมาจากน้ำ ตอนนี้พี่เอกเป็นปลา ปลาสีเหลืองนะครับ เราจะทำการว่ายน้ำแล้วก็กินปลาตัวเล็กไปเรื่อยๆ นี่ อะไรอะเล่นปุ๊บให้จัดเรทเกมเฉยเลย <laughs> โอเค ให้สี่ไปก่อนดีกว่านะครับ อ่ะ คราวนี้การที่จะวิวัฒนาการได้พี่เอกจะต้องทำการเก็บนะครับ เก็บเขาเรียกว่าอะไรอะ ดี เอ็น เอ ให้ครบนะครับ ทั้งหมด เจ็ด อัน แล้วก็จะวิวัฒนาการได้แบบนี้นะ คราวนี้เดี๋ยวพี่เอกก็จะวิวัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับ โดยการกินปลาตัวเล็กกว่าไปเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้เป็นปลานีโม่ เอาละ ตอนนี้ขอกินปลาตัวเล็กๆนะครับ จำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อย ตัวก่อน เพื่อทำการวิวัฒนาการนั่นเอง โห ตอนนี้มีสีเพิ่มขึ้นด้วยนะ เป็นปลาสีม่วงนะครับ ปลาสีเหลืองก็มี แล้วก็มีปลาออกสีเขียวๆด้วยนะ เยอะไปหมดเลย จะเต็มแล้วดูดิตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยเนี่ย โอ้โห เป็นปลานิโม่ตัวใหญ่แล้วทุกคน กำลังจะได้หนึ่งร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ แปดสิบ แล้ว ปลาเยอะไปหมดเลยในท้องทะเลนี้ เย้ เอาละ เจ็ดอันเพื่ออันล็อก ต่อไปพี่เอกก็จะ อุ้ย ปลาครับ โอ้โห ปลาสุภาพซะด้วยนะครับ พี่เอกกลายเป็นปลาคาร์ฟ น่ารักมากเลยนะครับ ปลาคาร์ฟสีส้ม ที่บ้านพี่เอกก็มีเหมือนกัน อุ้ย ปลาอะไรอ่ะ โห ถ้าทางจะเป็นนักล่า อย่าเข้าไปใกล้เขาดีกว่านะครับ อุ้ย โอ้โห ตายเลยอ่ะ ต้องเริ่มใหม่เลยทุกคน ต้องระวังเจ้าปลานักล่าตัวนั้นไว้ดีๆนะครับ นี่ไง นี่ไง หลบ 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 โห เราเป็นปลาเล็กอ่ะ ปลาเล็กก็จะถูกปลาใหญ่กินนะครับ เป็นเรื่องปกติของธรรมชาตินั่นเอง นี่กินมาได้เยอะแล้ว ตอนนี้พี่เอกเจอปลาสีอื่นนะครับ เช่นปลาสีชมพูแล้วก็ปลาสีส้มด้วยนะ มีปลาเยอะขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเรายิ่งตัวใหญ่เราก็ยิ่งว่ายลงทะเลที่ลึกขึ้นนะครับ เอาละ ตอนนี้พี่เอกก็จะทำการวิวัฒนาการขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง โอ้ เป็นโบนัสเลเวลครับ ยังไม่วิวัฒนาการ สามารถเก็บได้ในเวลา สามสิบ วิ งั้นต้องรีบกินให้เยอะที่สุด วิธีการคือไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ เราจะไม่หมุนวงๆนะ นี่แบบนี้ อ่า ได้เยอะเลยนะครับ ได้มาทั้งสิ้นก็ สี่สิบแปด เหรียญแล้วตอนนี้ โอ้ เก็บไปได้เรื่อยๆ ดีมาก ว่ายเข้าไปเจ้าปลาน้อยอีก เจ็ด วิ สาม สอง หนึ่ง และ ศูนย์ โอ้โห ตอนนี้พี่เอกวิวัฒนาการครับอุ้ยนี่มันเจ้าปลาดอลลี่นี่นะ ถ้าในเรื่อง Finding Nemo นะครับปลาดอลลี่ที่เป็นปลาตัวสีน้ำเงินที่ขี้ลืมอะครับ ว่ายๆไปสักพักก็ลืมว่าตัวเองเป็นใครมาทำอะไรที่นี่ น้องๆคนไหนยังไม่เคยดูก็ลองไปดูนะครับ การ์ตูนเรื่อง Finding Nemo นะเป็นการผจญภัยของ ปลาการ์ตูนกับปลาดอลลี่นะครับ สนุกมากเลย เดี๋ยวตอนนี้พี่ขอเก็บให้ครบหนึ่งร้อยห้าสิบตัวก่อน ว่ายไปเรื่อยๆเจ้าปลาน้อยดิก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  สำหรับเกมนี้นะครับพี่เอกเล่นเกมอื่นในโทรศัพท์มือถือแล้วก็พอดีมีโฆษณาเด้งขึ้นมาพี่เอกเลยอยากลองดูนะครับว่าเป็นยังไง สำหรับคุณภาพของเกมพี่เอกให้แปดเต็มสิบนะครับ มีความสนุกค่อนข้างเยอะเลยโอ้พี่เอกอัปเกรดอีกแล้ว ตอนนี้จะกลายเป็นตัวอะไรกันนะ เฮ้ อุ้ย อะไรอ่ะ unlock มี มีนางเงือกนะครับอยู่ตรงนั้นด้วยท่าทางจะสวยซะด้วยนะครับเราต้องช่วยเขาใช่ไหม อืม มีกุญแจอยู่หนึ่งดอกนะครับพี่เอกได้มาระหว่างทางโอ้นี่ไงได้หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญ ตอนนี้พี่เอกมีสี่ร้อยยี่สิบหกเหรียญละ เราจะจะเปิดอันนี้อีกหนึ่งอันนะครับนี่ โอ้ถ้าอยากเปิดทั้งหมดต้องดูโฆษณา เอาเป็นว่า <laughs> เดี๋ยวค่อยกลับมาดูแล้วกันเนาะ เอาละ อุ้ยพี่เอกกลายเป็นปลา ปลาอะไรไม่รู้ครับแต่ว่าเป็นลายพรางสีเขียว เดี๋ยวขอจิ้มรูปนางเงือกข้างๆนิดนึงนะครับพี่เอกสงสัยว่าตรงนี้คืออะไร Buy part ซื้อส่วนประกอบเหรอ อ๋อ ถ้าเรามีตังค์นะครับเราสามารถซื้อส่วนประกอบนะครับเช่นหาง เอ่อ ปีกอุ้ยมีอะไรมียูนิคอร์นด้วยเหรอ อันนี้ยังไม่รู้นะครับต้องอัปเดตไปก่อน หมายความว่าถ้าพี่เอกซื้อส่วนประกอบครบพี่เอกจะสามารถปลดปล่อยนางเงือกออกมาได้นั่นเองอืมเป็นแบบนี้นี่เองนะครับเข้าใจแล้วคราวนี้ก็รีบเก็บกันดีกว่าทุกคนโอ้โหตัวเบลอเลยหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ย เอ้ยโหเยอะไปหมดเลยอะ ทำไมแถวนี้ปลานักล่าเยอะจังเลย ตอนนี้พี่เอกต้องเก็บถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ สำหรับการอัปเกรดในครั้งต่อไปแล้วก็ ถ้าเราอัปเกรดตัวเราจนครบแล้วนะครับในพื้นฐานของปลาเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนร่างนะครับไปเป็นเต่าแน่นอนพี่เอกเห็นแล้วว่ามีรูปเต่าอยู่นะ อืมแปลกมากนะครับเราวิวัฒนาการจากปลาเป็นเต่าแต่ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เนาะเพราะว่า เรื่องของสมัยก่อนอะเราเกิดไม่ทัน แต่พี่เอกคิดว่าเราน่าจะเป็นปลาเราขึ้นเป็นสัตว์เลื้อยคลานบนบกเลยนะ หรือว่ามีบางส่วนวิวัฒนาการเป็นเต่าก็ไม่รู้ อ่าเคลมของขึ้นไปก่อนนะครับ เหลืออีกแค่อันเดียวแล้วพี่เอกก็กลายเป็นปลาสีสวยงามมาก เฮ้ยเป็นปลาสีชมพูทุกคนอุ้ยมีตาราง อีโว ให้ดูด้วยอันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นปลานะครับ แล้วก็แบบ อันนี้เป็นอะไรอะ first evolution นะครับ แล้วก็เป็น second evolution แล้วก็เป็น third evolution นะครับ ก็คือการอัปเกรดขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่สอง ขั้นที่สาม แสดงว่ายังมีการอัปเกรดอีกเยอะมากมายเลยนะครับ รอเราอยู่ เอาละ พี่เอกอยากเป็นเต่าเต็มที่แล้ว ตอนนี้เป็นปลา โอ้โห แต่ปลาตัวนี้สวยมากเลยนะ ทุกคนดูดิ เขาเป็นสีชมพูอะ เท่มากเลยอะ เฮ้ย โอ้โห สุดยอดอะ นี่นี่ว่ายว่ายกินให้หมดนะครับ คราวนี้ต้องกินถึงสองร้อยตัวเลยนะครับ ถึงจะอัปเกรดตัวเองได้ เหมือนปลา เหมือนปลาคาร์ฟที่บ้านของพี่เอกนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขามีแบบครีบยาวๆอ่ะ จะเป็นพันครีบยาวนะครับ ที่บ้านพี่เอกก็มีเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกไปดูเลยฝนตกนะครับ ไม่รู้น้ำท่วมไปหรือยัง เอาละ รีบกินปลาของเราดีกว่า เกือบครบแล้วนะครับ เวลาว่ายไปนะ เราก็จะกินได้ทีละ สามถึงห้า ตัวเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตัวเขาใหญ่เนาะ จะครบแล้วจ้า มาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้พี่เอกจะกลายร่างเป็นตัวอะไร รีบเอาของมาซะดีๆ ปิ้ง โห เฮ้ย เข้าไปในกระดองแล้วกลายเป็นเต่า นี่เราวิวัฒนาการกันง่ายๆอย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ย อ้าว ก็ตามตารางนะครับ เราอีโวมาจากปลาขึ้นไปเป็นเต่าน้อยนะ เดี๋ยวพี่เอกก็จะ เฮ้ย อะไรอะ ว่ายกินปลาไปเรื่อยนะครับ ถ้า ถ้ากิน jellyfish นะครับ เราก็จะได้บวกสอง ดี เอ็น เอ ด้วย แสดงว่าถ้าเราเจอ jellyfish นะครับ jellyfish นี่ก็คืออะไรอะแมงกะพรุน ถ้าเราเจอแมงกะพรุนอะเราก็จะสามารถเก็บ ดี เอ็น เอ ได้เป็นคูณสอง เอ้ย ไม่ใช่คูณสอง เป็นบวกสองนะครับ อ๋อ นี่ไง นี่ไง อืม อันต่อไปพี่เอกจะต้องเป็น น่าจะเป็นจิ้งจกนะครับ เพราะว่าเราเห็นรูปด้านบนเรียบร้อยแล้วนะว่ามันเป็นจิ้งจกเนาะ เดี๋ยวพี่เอกจะไปเล่นเพิ่มเติมให้มันจบที่จิ้งจกนะครับ เพราะว่าเล่นมานานแล้วเหมือนกันนะ รีบกินก่อนดีกว่าตอนนี้ ปุ๊บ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  เนี่ย เขาบอกว่าให้หาแมงกะพรุนให้เจอนะ แล้วก็คุณน่ะกินแมงกะพรุนแล้วก็จะได้บวกสอง ดี เอ็น เอ เออ มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ เอาละ เดี๋ยวพี่เอกจะต้องรีบไป รีบไป รีบไป โอ้โห เต่าบังคับยากมากนะทุกคน คือเขาจะว่ายแบบช้าดูดิ มันเป็นจังหวะวึบ แหม เฮ้ย เท่อะ เท่ เท่ ดูตรงครีบดิครับ ครีบของพี่เอกอะเป็นลายแล้ว พี่เอกหาแมงกะพรุนกินไม่ได้เนาะ เขาบอกว่าถ้าเราเจออะไรอะ star pink เหรอ อ๋อ ปลาดาวสีชมพูนะครับ ถ้าเรากินเราก็จะได้คูณสองนั่นเอง นั่นลูกอะไรอะ เหมือนกับระเบิดเลยอะ อย่าไปโดนดีกว่าเนาะ อันตราย เราหลบไปทางนี้ดีกว่าครับทุกคน เฮ้ย เนี่ยดูดิ ว่ายกินลำบากมากเลยทุกคน เฮ้ย ตัวพี่เอกใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย หืมแต่กินยากอ่ะ นี่เจอแล้ว อุ้ยปลาดาว วนกลับไป วนกลับไป วนกลับ เอ้ย นี่ไงได้จริงๆด้วยนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยระเบิด ระเบิด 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 เอ้ยเอ้ยโห โห เกือบตายอ่ะ ดีนะมีหัวใจสองดวง กระดองร้าวไปแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห โห มันว่ายยากมากครับทุกคน ดูดิแบบพอว่ายไปแล้วมันจะบังคับไม่ได้อ่ะ เราได้ทำทำได้แค่แบบเอียงตัวเท่านั้นเอง จะครบแล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอเค เอาโบนัสเลเวล หวังว่าคงไม่มีระเบิดนะ ในโบนัสเนี่ย ไปเลย เย้ เพลินเลยคราวนี้ ยี่สิบสอง แล้วทุกคน ก็เล่นง่ายมากๆนะครับ แล้วก็เล่นเพลินดีด้วย เดี๋ยวพี่เอกก็คิดว่าจะเล่น อีโว ไปเรื่อยๆนะ แต่ว่า part แรกน่าจะเอาแค่จิ้งจกพอนะ <laughs> เล่นมานี่รวมครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ แบบมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงตอนที่เรายังไม่เข้าใจตัวเกมนะ น้องๆคนไหนที่จะเล่นนะครับ เดี๋ยวพี่เอกจะเอาลิงก์เกมนะครับ ลงไปไว้ด้านล่างให้นะ มันเป็นเกมที่อยู่ใน Android นะครับ ส่วนใน iPhone ก็น่าจะมีเหมือนกันนะ เดี๋ยวพี่เอกจะพยายามหาลิงก์มาให้ทั้งคู่นะครับ อุ้ย เมื่อกี้พี่เอกเห็นกุญแจนะ เฮ้ย ต้องช่วย ต้องช่วย ต้องช่วยนางเงือกนี่ ตอนนี้พี่เอกเป็นเต่าแบบกระดองเป็นทรงไข่แล้วนะครับ มีลายลายละ เริ่มแบบไม่ได้มีเป็นจุดๆแล้วนะครับ เริ่มวิวัฒนาการเป็นลายๆแล้ว เดี๋ยวต้องรีบกินให้เสร็จเร็วๆนะครับ เพราะว่าอีกสองอันพี่เอกก็จะกลายเป็นจิ้งจกน้อยแล้ว เราก็จะได้ขึ้นไปสู่พื้นโลกแล้วสินะ ถ้าเรากลายเป็นจิ้งจก รีบกินเร็วๆเข้าเจ้าเต่า ฮึบ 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 โห ต้องนานน่ะ เฮ้ย ปลดล็อกได้แล้ว นี่ พี่เอก เอานี่ก่อนเลยนะครับ เอากุญแจที่ได้มาก่อนเลยนะ แล้วก็เราน่าจะยังอันล็อกไม่พอนะครับ เฮ้ย กลายเป็นเต่ารูปหัวใจทุกคน เต่า heartbeat เอ้า จะเป็นเต่าตัวนี้จะต้องกินอะไรอ่ะ spearfish เหรอ อ๋อ ปลาปักกระเป้า ปลาปักกระเป้าน้อย มาให้เรากินซะดีๆ ว่ายไป เหลือแค่หนึ่งอันเท่านั้นเอง พี่เอกก็จะกลายเป็นจิ้งจกแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถ้ากลายเป็นจิ้งจกเนี่ย เรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปเป็นตัวอื่นหรือเปล่า อย่างเช่นไดโนเสาร์อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยปลาปักเป้า ปลาปักเป้า ปลาเอ้ย ได้แล้ว สองอัน ต้องระวังนะครับ ทุ่นระเบิดนี้แบบ มันวางถี่มากเลย ยิ่งเราตัวใหญ่เรายิ่งหลบลำบากนะ นี่ มาแล้ว มาแล้ว อีกนิดเดียวจะสองร้อยแล้วนะครับ เต่านี่กินยากมากเลยนะ ครบแล้วจ้า โอ้โห ยังไม่ได้อีก กลายเป็นเต่าสี่เหลี่ยม เออเอาแต่ก็กินง่ายขึ้นนะครับทุกคนเพราะว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะ ดูดิพอว่ายไปทางไหนเขาก็จะกวาดไปเยอะมากเลยนะ เก็บทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับต้องกินปลาทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบห้าตัว เฮ้ย จริงๆน่าจะมีให้เลือกกับกินพืชกับกินสัตว์เนาะแล้วก็แบบแทนที่จะเป็นปลาน่าจะเป็น อะไรเป็นแพลงก์ตอนอะไรเงี้ยแล้วให้เราวิ่งเก็บอ่ะก็น่าจะดีเหมือนกันเนาะหรือเป็นเป็นสาหร่ายอะไรเงี้ย น่าสนุกนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาทำเป็นแค่สัตว์กินเนื้อนะ แต่โอ้ยไม่แน่ว่าถ้ามาเจอคลิปพี่เอกแล้วเวอร์ชั่นต่อไปเขาอาจจะทำแบบ กินพืชก็ได้ อันนี้จะต้องตามหาปลาดาวสีทอง หืมหายากอะ่ะ สงสัยพี่เอกว่าพี่เอกครบก่อน นั่นไง เอาแล้วครับ วิวัฒนาการคานขึ้นบกปกติเต่าขึ้นบกคือมาไข่นะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยถอดจากกระดองออกมากลายเป็น จิ้งจกเหลืองอ่ะทุกคน พี่เอกกลายเป็นจิ้งจกแล้ว โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะครับเพลินเพลิน ไปทุกคน อ๋อจิ้งจกต้องกินแมลงเหรอมา เจ้าแมลงน้อยมาให้ข้ากินหน่อยเร็วหุยแมลงหนีอ่ะ โห สัตว์บนบกนี่แบบหนีเราด้วยนะครับ ไม่เหมือนปลาข้างล่างนะเขาจะว่ายแบบว่ายไปส่งเดชส่งเดชอ่ะแต่พอเป็นสัตว์ข้างบนอ่ะเหมือน ระบบเขาเซตให้มันวิ่งหนีอ่ะ กลัวกลัวต้องมีการกลัวตาย ขอกินหน่อยนะทุกคน เราเราต้องขอกินเจ้าหน่อยนะเพราะว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เป็นเหมือนหนอนบุ้งสีทองนะครับโอ้โหนี่มันจิ้งจกชัดๆจิ้งจกแท้แท้ แท้ๆไม่มีการเจือปนเลยพี่เอกอยากแบบอยากอีโวไปถึงขั้นสองขั้นสามบ้างแล้วอ่ะคืออยากรู้ว่ามันเป็นอะไรมันเยอะมากเลยทุกคน โหถ้าเล่นนี่คงแบบเป็นเดือนอ่ะ เอาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เรากลับไปเล่นจิ้งจกของเราต่อ โหเพลินเลยอ่ะ ตอนนี้ต้องหา ladybug นะครับหรือว่าเต่าทองนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีแมลงหลายสีแล้ว อ๋อเหมือนตอนอยู่ในน้ำใช่ไหมอยู่ในน้ำปลาแล้วก็หลายสีนะโหจิ้งจกตัวอ้วนมาก นี่ถ้าเจอที่บ้านนี่ต้องไล่ตีกันแล้วแหละ ตัวเบ้อเร่อขนาดนี้หรือไม่ก็เราก็โดนไล่กินแล้วแหละนะครับ เฮ้ยพี่เอกกลายเป็นอะไรอ่ะจากจิ้งจกกลายเป็นแบบ เหมือนกิ้งก่าป่ะใช่ไหม สีเขียวๆ เฮ้ยทุกคนดูดิถ้าเราอีโวจนครบนะครับรอบนี้เราจะวิวัฒนาการเป็นไดโนเสาร์จริงๆด้วยเห็นไหมดูด้านบนดิ เฮ้ยข้างล่าง เดี๋ยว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 หลบหลบหลบ ทุกคนมันมีแบบ โหน่ากลัวมาก ตัวมีแต่หนาม คือบ่งบอกถึงอันตรายอ่ะต้องหนีครับ ถ้าไม่หนีเนี่ยอยู่ไม่ได้ ตายก่อนแน่นอนโหแล้วดูกินได้ทีละนิดเองอ่ะคือ คือจิ้งจกอ่ะตัวยาวใช่ไหมแต่ว่าเวลากินกินทางปากอ่ะแล้วแบบพื้นที่ทางปากมีน้อยอ่ะเราต้องแบบวิ่งให้มันตรงแมลงอ่ะถ้าไม่ตรงก็กินไม่ได้อ่ะกินได้ทีละตัว <laughs> กินได้อนาถมากนะครับตอนเป็นเต่านี่พุ่งพรวดกินทีเป็นสิบตัว เอาละ อีกนิดเดียวนะครับพี่เอกก็จะวิวัฒนาการแล้วต้องรีบหนี รีบหนีโอ้โหอุ้ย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 ตัวเบ้อเร่อเลยโห พวกนี้น่ากลัวมากนะครับน่าจะเป็นแบบ สายพันธุ์ไดโนเสาร์แล้วอะวิวัฒนาการไปก่อนเราอะ เฮ้ย วิวัฒนาการสักที ปั๊บ แปลงร่างอ้าวยังไม่แปลงอะต้องไปเก็บโบนัสก่อน โหแสดงว่าได้ตังค์น้อยแน่เลยอะเอ้ยเดี๋ยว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  พวกนี้อยู่เป็นฝูงนะครับอยู่รวมกันเยอะมากขึ้น เหมือนเวลาที่แมลงวันแบบตอมขนมเลยอะชอบมากันเยอะๆอย่างนี้ก็กินง่ายหน่อย เอาละนี่นี่ถ้าเป็นจิ้งจกเนี่ยเราแบบวิ่งไปตรงๆไม่ได้นะทุกคน เราต้องมีการสะบัดซ้ายสะบัดขวา นะเอาหน้าไปไถแมลงเพื่อจะจับกินนะครับ เฮ้ยก็ได้ถึงร้อยเหมือนกันนะ อีกสองวิ เฮ้ยโหไม่ถึงอ่ะนิดเดียวเอาเป็นว่าพอก่อนดีกว่าวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอกด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยล่ะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับวันนี้พี่เอกต้องลาไปก่อนบ๊ายบายจ้า